You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold.
โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม censorx นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นน้อง Wisp ในตำแหน่ง jungle นะครับผม ใครๆที่กำลังมองหา ในการเล่นป่าแล้วก็จะเอา carry มาป่านี้ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นไกด์แนะแนวทางในการเล่น ตำแหน่ง jungle เอา carry มาป่านะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill คร่าวๆของไอตัวน้อง Wisp เลยนะครับ skill passive ของน้อง Wisp เนี่ยจะเป็นการ ยิง2ทีนะครับผม แล้วก็ ถ้าเป็นนอกเหนือจากการโจมตีแล้วก็ ultimate เนี่ย จะสร้างความเสียหายเวทก็ต่อเมื่อ ไอศัตรูติดสถานะนะครับ ส่วน skill 1ของน้อง Wisp ก็จะเป็นการพุ่งไปในทิศทางที่เรากำหนดนะครับ แล้วก็จะทิ้งลูกระเบิดไว้ข้างหลัง แล้วถ้าจะมีศัตรูมาเหยียบลูกระเบิดเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายด้วยแล้วการโจมตีปกติของน้อง Wisp เนี่ยเขาจะยิงแรงขึ้นนะครับ จะมีหลอดเหลืองๆขึ้นอยู่ บนชื่อเราอะจะมีระยะเวลาของเขาบอกอยู่ จะยิงแรงใน ระยะเวลานั้นนะครับ แล้วก็ skill 2นี่จะเป็นการปล่อยถังระเบิดไปข้างหน้าแล้วถ้า โดนศัตรูเนี่ยจะ stun ศัตรูด้วยนะครับผม ส่วน ulti ของน้อง Wisp จะเป็นการปล่อยลูกระเบิดลงมานะครับ เป็นวงกว้างๆ แต่ตอนที่เราใช้ ulti อยู่เนี่ย ตัวของ น้อง Wisp เองเนี่ยจะขยับไม่ได้ นอกจากว่าเรายกเลิกการใช้ ulti นะครับผม หรือว่าเราก็เดินปกตินะครับ ก็จะยกเลิก การใช้ ulti ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเกมกันต่อเลยครับ ผมจะอธิบายไปแบบทีละช็อตนะครับ ช็อตสำคัญสำคัญนะครับผม เอาจังหวะนี้เอามังกรได้ก็เอาเลยครับ เป็นอะไรที่ดีมากครับที่เอามังกรครับ แล้วเหมือนเพื่อนจะบวกกันอยู่ครับ อันนี้เห็นกลางไม่มีใครอยู่ก็มาแท็กหน่อยนึงครับ ได้เงินเยอะครับ หลายบาทอยู่ ถ้าเพื่อนยังไม่บวกอะไรกันนี่เราก็มาฟาร์มไปก่อนครับหาตังค์ไปก่อนครับ ช่วงต้นเกมนี่วิปก็ยังไม่โหดมากครับต้องรอ ของสักหน่อยนึงครับ ตอนที่มีดาบคินี่ก็เริ่มโหดแล้วนะครับน้องวิป จังหวะนี้ก็มาเอา dark ครับเรียก เพื่อนมาเพื่อนไม่มาครับไม่น่าจะไหวครับ แล้วทาร่าลงมาครับจังหวะนี้ครับยังไงครับ รอดไหมครับ โอ้โหเรารอดครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วผมตายครับไม่เห็น จินนามาครับ ช็อตนี้ผมพลาดครับลืมมอง minimap ด้วยไอ้สำคัญของการเล่นตำแหน่งทุกตำแหน่งนะครับเพื่อนๆต้องพยายามดู minimap บ่อยๆนะครับสำคัญมากเลยครับ minimap เมื่อกี้ผมพลาดเองครับลืม ดู minimap ด้วย ตายเลยครับ แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ทาร่าด้วยครับ
Has been defeated.
ถึกมากครับทาร่า เอาฟาร์มไปก่อนครับ ตอนนี้เราน่าจะยังสู้ใครไม่ได้ครับ damage ยังไม่พอครับ แล้วจินนาครับ อยู่คนเดียวหรือเปล่าครับอย่างนี้โอ้มากับเซเนียลครับ แล้วแยกไปครับจังหวะนี้เซเนียลอยู่คนเดียวครับต้องลองครับจังหวะนี้ ได้แค่ต่อครับไล่เขากลับบ้านไปครับ damage ยังไม่พอครับ แล้วเซเนียลมาครับจังหวะนี้ไม่เห็นนะอ้าวแล้วจินาอยู่ด้วยครับโอ้โห ulti เข้ามาหาที่ผมเลยครับจังหวะนี้ แล้วเหมือนจินาอ้าวแตกไปครับเรียบร้อยครับจินา อ้าวแล้วเอเลนล็อกครับสลิมครับเอาแล้วครับจังหวะนี้สวยครับเพื่อนได้ครับ แล้วซีเนียลต่อครับโอ้โหสวยงามครับจังหวะนี้ ได้เป็น double kill ไปครับจังหวะนี้แล้วทาร่ามาครับเรียบร้อยครับ แตกไป4ครับฝั่งตรงข้ามครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับเกมทีมฝั่งเราเริ่มได้เปรียบแล้วครับ จังหวะนี้จริงๆคือ เพื่อนน่าจะแบ่งคนไปเคลียร์ล่างคนหนึ่งด้วยครับจังหวะนี้ถ้าดูจาก minimap ครับ การ carry เขาอยู่น่าจะได้แล้วครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามตายไป4ตัวครับ ป้อมสำคัญครับเกมนี้ แล้วฝั่งนี้อ้าวแล้วได้ป้อมบนไหมครับจังหวะนี้ครับ แล้วก็มาตี creep เขาต่อเลยครับจังหวะนี้ แล้วจินนาเดินมาตัวเดียวครับอย่างนี้ จะรอดหรือเปล่าครับ skill หนึ่งเข้าไปครับยิงครับ ยังครับยังคีไม่แรงพอครับ ก็ต้องปล่อยเขาไปครับ damage เรายังไม่ถึงครับ เดี๋ยวไปเอามังกรเล็กกันต่อเลยครับ มังกรเล็กนี่ก็ถ้าเราเอาได้ก็ดีครับนี่ ได้ไอ้เขียวๆลูกละ10 บาทเลยครับแล้วจีน่าครับอย่างนี้ จะรอดหรือเปล่าครับจังหวะนี้มาคนเดียวครับไม่กลับครับแล้ว ulti ออกครับรอดไหมครับโอ้โหรอดด้วยครับ ulti ไปก็ไม่ถึงครับจังหวะนี้ โอ้โห รอดไปครับจินา ต้องกลับไปเติมที่บ่อเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเคลียร์คลิปกลางครับ เอาละครับมีนาเรียกเอามังกรใหญ่ครับ ต้องเอาครับ สำคัญครับมังกรใหญ่ครับ เอาทุกอย่างครับผม เล่นป่านี่ต้องเก็บทุกอย่างครับ เพื่อให้ได้ของมาที่จะไปสู้ครับเอาละครับจังหวะนี้ครับกลาง มีไฟกันเกิดขึ้นครับนัวเนียเลยครับจังหวะนี้ครับต้องไปดูสักหน่อยครับผม เอาละครับแล้ว skill หนึ่งเข้าไปครับจังหวะนี้แล้วก็ยิงครับยิงครับยิงครับแล้วก็ skill สองครับยิงต่อครับยิงต่อครับสลิมไม่รอดครับจังหวะนี้เซเนียลจะรอดครับร้อนถึงเข้าไปโอ้โห รอดครับเซเนียล โอ้เมื่อกี้ครับเห็นไหมครับแรงมากเลยครับ skill หนึ่งเข้าไปแล้วยิงครับแล้วเจอทาร่ากลางทางครับจังหวะนี้ ยิงครับโอ้โห skill สองไม่โดนครับถ้าเมื่อกี้ skill สองโดนนี่น่าจะมีลุ้นครับผม พลาดเลยครับ skill สองไม่โดน กลับมาฟาร์มกันต่อครับผม ไม่มี fight แล้วเราก็กลับมาฟาร์มก่อนครับ หาของไปเรื่อยๆครับ จะเห็นได้ว่าเริ่มแรงครับแล้วเซเนียลครับโอ้โหดูครับ แทงครับ นี่แทงนะครับโอ้โหไม่น่ารอดครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับ เป็นแทงก็ไม่รอดครับ แล้วรู้ครับ ยังไงครับ ต้องกลับครับ สู้ไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ ของเราเริ่มนำเยอะแล้วครับฝั่งเรา แล้วได้มาแล้วครับสลิสติงครับ ยังไงครับสลิมรอดไหมครับอ้าวเราแช่โดนครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับเป็นศพครับ แล้วจีน่าเข้ามาเรียบร้อยเป็นศพอีกศพครับ โอ้โหแล้วเอเลนก่อครับจังหวะนี้เซเนียลจะเอาครับไม่ได้ครับทาร่ายังไงครับเป็นศพไหมครับเรียบร้อยครับอีกศพหนึ่งครับ เป็น triple kill เลยว่ะครับ โอ้เรียบร้อยครับ triple kill ครับแล้วจังหวะนี้ได้ป้อมครับดูแล้วครับ สวยครับ เห็นไหมครับวิปเริ่มแรงแล้วครับมีดาบคิมีสลิสติงครับ เห็นผลเลยครับจังหวะนี้ แล้วต่อครับยิงต่อครับยิงไปครับโอ้โหสวยครับแต่ครับ ยิงไปต่อครับ สวยครับ สลิมไม่น่ารอดครับสลิมโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เกมน่าจะจบแล้วละครับจังหวะนี้ เป็นแนวทางการเล่นนะครับผม แนวทางการที่เอา carry มาป่านะครับ เล่นไม่ยากครับ เรียบร้อยครับ เกมจบเป็นที่เรียบร้อยครับ ถ้าใครดูแล้วชอบหรือถูกใจยังไง ผมก็ขอให้ทุกคน ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ดีๆแบบนี้อีกต่อไปนะครับผม